เฮ้ย หายไปไหนวะเนี่ย ทำไมเหลือแค่สี่ถังวะ
มาแล้วเหรอ
เออ คุณมิวครับ คือผมมีปัญหานิดหน่อยอะครับ พอดีถังแก๊สผมมีแค่สี่ถังเองครับ คือไว้อีกสามถังที่เหลือ ผมค่อยมาส่งคุณบิวทีหลังได้ไหมครับ
อ้าวเหรอ อืม งั้นก็ได้ ไว้นายค่อยเอามาส่งให้ฉันเพิ่มวันหลังก็ได้
ได้ครับได้ครับ แล้วสี่ถังที่เหลือนี่เอาไปไว้ที่เดิมเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณบิว งั้นเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะเอามาส่งเพิ่มให้นะครับ ยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณบิวอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้เสียเวลา
ไม่เป็นไร นายอะส่งแก๊สให้ร้านฉันมานานแล้ว ฉันรอได้
โอเคครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
อืม สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาสองท่านนะคะ เดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะคะ
อ๋อคือผมไม่ได้มาทานอาหารนะครับคือผมจะมาขอคุยกับเจ้าของร้านนะครับ
อ๋อ ฉันเจ้าของร้านเองค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ครับคือผมจะมาถามว่าร้านคุณเนี่ยรับซื้อถังแก๊สไหมครับคือผมจะมาเสนอขายนะครับ
มีมากี่ถังนะคะ
ผมเอามาสามถังครับถ้าคุณจะเอาเนี่ยผมขายถูกๆเลยถังละ1,000ครับ
ฮะ ถังละพันเหรอคะ ถังละพัน ถูกกว่าที่เราซื้อจากร้านในไอซ์อีกแฮะ ร้านในไอซ์1,500เอาก็ได้วะ ตกลงค่ะ งั้นฉันเอาสามถังค่ะ
เออเจ๊ครับปกติร้านเจ๊ใช้แก๊สวันละกี่ถังครับเผื่อวันหลังผมจะเอามาขายอีก
อืม วันละกี่ถังเหรอคะ ปกติเนี่ยฉันก็สั่งอาทิตย์ละ7 ถังนะคะแต่ก็ยังไม่ค่อยพอค่ะ
ครับเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเผื่อผมแวะมาแถวนี้เนี่ยถ้าแก๊สคุณไม่พอเดี๋ยวผมมาขายอีกนะครับ
ขอบคุณนะคะยังไงก็ลองมาถามก่อนได้ค่ะ นี่ค่ะ3 ถัง 3,000 บาท
ขอบคุณมากนะครับงั้นเดี๋ยวพวกผมเนี่ยขอตัวไปยกถังแก๊สมาให้นะครับ
ค่ะ
น้องสาว ยังเด็ด ไอ้เด็กชนแก้วดิวะ
เอาดิพี่
เอ้ย
โคตรเจ๋งเลยว่ะพี่ฉันว่านะครั้งหน้าเราไปทำแบบเดิมเลยดีกว่าพี่
เฮ้ยใจเย็นไอ้ของแบบนี้นะมันต้องรอ
รออะไรวะพี่
ก็รอเหยื่อไงวะ เอาเหล้าเพิ่มไหมจ๊ะงานนี้เนี่ยพี่จ่ายไม่อั้นนะจ๊ะ
ไอ้ดิ เอาจัวเลยเว้ย พี่ผมขอชุดแดงนะ
โอ้ยงั้นคนชุดเขียว ชุดเขียวเหนียวซับ
โต๊ะนั้นมันคุยอะไรของมันวะ สงสัยจะรวยน่าดู มีเปย์ทรงเปย์สาวซะด้วย สวัสดีครับคุณบิว ผมเอาแก๊สที่ค้างส่งไว้เมื่อวานมาส่งครับ
ฉันบอกนายแล้วไงว่าฉันไม่รีบฉันรอได้
ไม่เป็นไรครับคุณบิว ผมกลัวคุณบิวเสียเวลานะครับ
เออ ฉันจะพูดยังไงดีอะ คือฉันรับซื้อแก๊สมาจากพ่อค้าจรแล้วอะฉันไม่รู้นี่ว่านายจะรีบเอามาให้ขนาดเนี้ยฉันคิดว่านายจะมาส่งอีกทีอาทิตย์หน้า
โอ้โหไม่เป็นไรครับคุณบิว ว่าแต่ คุณบิวรับซื้อมาจากใครเหรอครับ
ก็น่าจะเป็นพวกพ่อค้าจรอะ นายเป็นอะไรปะเนี่ยแปลกๆหรือว่าที่ถามอะ จะจีบพ่อค้าเหรอ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณบิว ผมแค่รู้สึกแปลกๆนะครับว่าทำไมแถวนี้จู่ๆมีพ่อค้าขาจรด้วยครับ เพราะว่าแถวนี้มีแค่ร้านผมร้านเดียวที่ส่งแก๊สครับ
เขาก็อาจจะไปรับมาจากที่อื่นก็ได้นายคิดมาก
คุณบิวครับ
โอ้ยอะไรเนี่ยฉันจะเข้าไปเช็คของหลังร้าน
คุณบิวพอจะมีรูปของ พ่อค้าคนนั้นไหมครับ
โอ้ยนายนี่วุ่นวายจริงๆเลยฉันเปิดกล้องวงจรปิดให้ ถ่ายเสร็จยังเนี่ย ถ้าถ่ายเสร็จแล้วอ่ะฉันรีบเข้าไปเช็คของ เดี๋ยวลูกค้าเข้าร้านฉันยุ่ง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
นายทำอะไรของนายเนี่ย ถ่ายรูปเขาไปทำไมเนี่ย
พอดีผมแค่สงสัยนิดหน่อยอะครับขอบคุณนะครับงั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ พวกแกสองคนต้องเป็นคนขโมยถังแก๊สฉันไปแน่ๆเลย ฉันต้องหาทางพิสูจน์ให้ได้
เออขอโทษนะคะ พอดีว่าร้านยังไม่เปิดอะค่ะ ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับคุณ พอดีผมแค่สงสัยอะไรนิดหน่อยครับเลยอยากจะมาถามคุณดูครับ
ถามอะไรเหรอคะ
คือเมื่อวานนะครับผมเห็นสองคนนี้มาดื่มที่ร้านคุณนะครับคุณพอจะรู้ไหมครับว่าสองคนนี้เป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
อืม ไม่นะคะ ฉันไม่คุ้นเลย น่าจะไม่ใช่คนแถวนี้ ว่าแต่คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ ถามถึงพวกเขาทำไม
พอดีผมแค่สงสัยครับว่าสองคนนี้จะเป็นคนที่ขโมยถังแก๊สจากรถผมไปครับ ผมก็เลยจะมาตามสืบดูครับ
อ๋อ คือฉันก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงอะคะ เพราะเขาไม่ใช่คนแถวนี้ซะด้วย
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณคะ คุณบอกว่าคุณโดนขโมยถังแก๊สไปใช่ไหมคะ ทำไมคุณไม่ลองตามสืบตามเส้นทางที่คุณไปส่งแก๊สดูล่ะคะ แบบนั้นน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่านะคะ
ผมก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมแค่ลองมาถามคุณดูนะครับเผื่อคุณจะรู้ว่า สองคนนั้นพักอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อค่ะ ยังไงฉันก็ขอให้คุณจับขโมยมาลงโทษให้ได้นะคะ
ขอบคุณครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ แถวนี้ไม่น่ามีกล้องวงจรปิดว่ะมีแต่ป่า ฮัลโหล ฉันมีเรื่องให้แกช่วยหน่อยวะพอดีฉันสงสัยคนหนึ่งอ่ะ มีคนขโมยถังแก๊สฉันไปว่ะ เออ ได้ อยู่แถวแถวบริเวณร้านเจบิวอ่ะ ถนนเส้นนั้นอ่ะ เออ
มึงนี่มันจริงๆเลยไอ้ดิม กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นเยอะ เป็นไงทีนี้หมดตูดเอาอะไรแดกอันเนี้ย
โอ้ย พี่อย่าเพิ่งพูดมากได้ป่ะคนยิ่งเครียดๆอยู่เนี่ย
กูรู้แล้วเว้ย กูจะหาเงินได้จากไหน
โอ้พี่ นี่มันลาภลอยมาชัดๆเลยฉันว่าเดี๋ยวเราเอาไปเหมือนครั้งที่แล้วดีกว่า
เออมึงจะบ้าเหรอฮะมากันแค่สองคนเอาไปทำไมเยอะแยะวะเดี๋ยวเราจับได้พอดีคนละถังพอ
ได้ครับพี่พี่นี่ฉลาดสุดๆไปเลยพี่เบ
รู้อยู่แล้วไงกูฉลาดไม่ต้องชมหรอกไปรีบยกเดี๋ยวมีคนมาเห็นหรอก ส่งมา
เอาถังตัวถัง
เดี๋ยวเราไปถามที่ร้านเจ๊นั่นดีกว่า นะเผื่อแก๊สมันหมดเผื่อมันอยากได้
แต่หนังเจ๊นั่งมันบอกว่าอาทิตย์หนึ่งมันสั่งทีหนึ่งนี่พี่
เออรู้แล้วแหละนี่มันก็ผ่านมา3-4 วันแล้วนะแก๊สมันคงเหลือน้อยแล้วแหละหรือไม่มันก็อาจจะหมดแล้วร้านบอกจะขายดีไป ไปพี่
ว่าไงคะคุณ
พอดีผมเพิ่งแวะมาแถวนี้ครับก็เลยจะมาถามว่าร้านคุณแก๊สหมดหรือยังครับ
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าไปเช็คหลังร้านก่อนนะคะ
2 ถัง 2,000
ฮัลโหลไอ้คนที่นายสงสัยอ่ะมาแล้วนะ อืมรีบมานะเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้แล้วกัน
โอเคครับผม ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ผมขอแจ้งความครับ ครับ
โทษทีนะพอดีว่ามันยังมีอยู่เลยอะไว้คราวหน้าแล้วกันนะคะ
เอ้า อะไรวะเนี่ยผมก็รอตั้งนานเสียเวลาจริงเอาเดี๋ยวไปดิ เฮ้ยนี่เรียกตำรวจมาทำไมวะ
ก็มาจับพวกแกไง
จับข้อหาอะไรฮะ
ก็ข้อหาที่พวกแกขโมยถังแก๊สจากรถฉันไง
เฮ้ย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 อย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะเว้ยหลักฐานก็ไม่มีกล่าวหากันอย่างนี้ได้ไงฮะ
ใช่ใช่ถังแก๊สมันก็เหมือนกันหมดแหละอย่ามากล่าวหากันแบบนี้ด้วย
ทำไมจะไม่มีหลักฐานล่ะ
งั้นก็โชว์หลักฐานมาดิวะฮะ
แกก็ลองดูข้างถังแก๊สสิ
ดูอะไรนะฮะดูว่าหมดอายุไงวะ ไปแพ้แก๊ส อ๋อ
ไงหลักฐานชัดมากพอไหม แล้วทีนี้ฉันจับพวกแกส่งตำรวจได้ยัง คุณตำรวจครับจับพวกมันได้เลยครับ ครับ
เฮ้ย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 ไปแล้วเว้ยเฮ้ย มันไปอ่ะ โง่เอ้ยไปดูให้ดีก่อนวะ
ยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณบิวมากเลยนะครับที่ช่วยผม ส่วนถังแก๊สสองถังนี้ ให้คุณบิวเลยนะครับ
เฮ้ย ไม่เป็นไร ถือว่าช่วยช่วยกัน แต่ยังไง ก็ขอบคุณนายมากนะสำหรับถังแก๊สเนี่ย
ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอไปจัดการเรื่องไอ้หัวขโมยสองคนนั้นก่อนนะครับ แล้วอาทิตย์หน้าผมจะมาส่งแก๊สให้คุณบิวเหมือนเดิมนะครับ
โอเคค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ